สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับสวัสดีครับผมนะมาพบกันอีกแล้วนะฮะขอบคุณมากเลยที่ติดตามนะครับ วันนี้นะฮะผมก็ มีพระปิดตานะฮะที่สะสมไว้ นะฮะเป็นเนื้อผงนะฮะนี่เขาว่าเป็นของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะนี่ เนื้อบกเนื้อผงบานเย็นอะไรแบบนี้นะเนื้อดอกบานเย็นอะไรแบบนี้นะโอ้โหก็ถือว่าเป็นพระเก่านะครับนะเป็นพระเก่าอีกองค์อีกชิ้นหนึ่งนะฮะ วัตถุมงคลที่หน้านี่ลงรักเก่าเลยนะฮะนี่เขาว่า นี่ของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับนี่ เก็บไว้นานมากองค์นี้นะครับใครจะดูแบบไหนก็อย่าว่านะพี่นะอย่ามูลี่กันแล้วกันนะ ก็พิจารณาดูเอานะครับนะความเชื่อส่วนบุคคลนะพี่นะ เราอย่าว่ากันแล้วกันนะเรามาให้ดูครับนี่นะฮะหมายถึงเป็นรักเก่าๆนะพี่นะรักเก่าๆนะครับพี่ นะ เป็นรักเก่าๆนะครับพระปิดตานี่นะฮะนี่ เขามีหลายพิมพ์ด้วยนะครับนะเรามีแบบนี้ผมเองผมก็มาให้ดูฮะให้ชมกันแบ่งกันชมสมบัติประกันชมกับพี่เนาะ นี่รักเก่าๆนะฮะนี่ นะครับถือว่าเป็นพระที่นะฮะแห้งเบามากนะฮะมวลสารนะฮะนี่ ฮะ โอ้เบาจริงครับพี่ นี่รักเก่าๆหลุดร่อนแล้วครับพี่นี่รักเก่าๆแบบนี้นะฮะนี่ ก็คงเป็นรักมาตรฐานที่เขาว่าคำว่ารักษาเนื้อพระไว้นะพี่เนาะนี่ฮะ แต่นี่ลึกดีครับพิมพ์ลึกดีฮะ ลึกดีครับมือไม้นะฮะ เป็นสารเป็นเส้นนะฮะนี่ นี่ครับ รักเก่ามากนะนี่ ปิดตาฮะ นี่ครับพี่ นะฮะ รักหลุดร่อนหมดแล้วพี่เก่ามากนะ นี่ครับ รักเหมือนรักยุคของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเลยครับเลยหลวงปู่เอี่ยมวัดตะพานสูงนะฮะ หลวงปู่เอี่ยมวัดตะพานสูงรักไล่ๆกันนะพี่นะ เป็นรักเก่าอีกรักหนึ่งนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ นี่ฮะ แต่ท้ายครับนะ ผมอันนั้นว่าเก่งพี่ก็ชมมาแล้วกันครับเนาะพี่นะดูเอาครับ เดี๋ยวจะหาว่าเข้าข้างไงพี่พิจารณาดูเอาฮะ พิจารณาดูดีกว่าพี่นะเราผมไม่ชมตำหนิตรงนั้นต้องมีตรงนั้นตรงนี้ผมไม่เอาฮะนะ ก็พี่ก็พิจารณาดูเอานะครับว่าอันไหนมันสมควรไหมหรือมันอะไรยังไงพี่ก็แล้วแต่พี่จะคอมเมนต์มา ไม่โกรธกับพี่ไม่โกรธไม่ว่าครับใครจะคอมเมนต์ก็ถือขอบคุณมากครับที่ติดตามนะ เดี๋ยวครับอาจจะไม่ต้องบรรยายอะไรมากมายพี่ดูด้วยภาพเอานะก็พูดแบบเสริมนิดหน่อยพี่ มวลสารก็โอเคนะพี่นะ นะฮะ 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 ถือเป็นพระที่น่าเก็บนะน่าสะสมนะพี่นะก็ใครมีก็ดีใจด้วยครับนะ เดี๋ยวก็เจอครับพี่เราจะไปเราดูรักเก่าๆมวลสารนะฮะเราดูมวลสารดีๆอะไรเงี้ยน่าจะใช่นะ เราก็ต้องเชื่อเราพี่ต้องเชื่อเรา พิจารณาดูง่ายครับนะของเก่าของใหม่เนี่ยแหมเราก็ดูง่ายพี่ถึงยุคไม่ถึงยุคเราก็ดูง่ายนะ นี่ฮะ พระโบราณกดพิมพ์สมัยก่อนนี่บางครั้งมันจะตรงสเปคทุกองค์ก็ไม่ได้นะขยับเพราะสมัยก่อนความมาตรฐานของพวกเรามันไม่แน่นอนแล้วครับอาจจะยุคนั้นอาจจะคนเข้าคนแก่หรืออาจจะเป็นพระนะ มากดพิมพ์มือไม้อาจจะสั่นมั่งตำลืมทำความสะอาดทุกขั้นตอนมันไม่เหมือนยุคคอมพิวเตอร์เดี๋ยวนี้ นะ เนี่ย มันสั่งได้มันเก็บละเอียดเรียบร้อยนะพี่นะครับผมนะนี่ฮะ นี่ฮะ เป็นลักเก่าแบบนี้นะพี่นะนี่ดูไม้มือไม้เป็นสันเลยนะนี่แขนเขินนะ ผมมีองค์เดียวพี่วัดด่างมีองค์เดียวพี่แล้วก็นะมีเนื้อตะกั่วเดี๋ยวจะให้ดูเนื้อตะกั่วเก่าไขขึ้นเลยนะพี่นะ นี่นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามพี่นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะใครที่เมตตาใครดูแล้วชมเกิด ชอบมันก็อาจจะไม่พูดแล้วเข้าข้างก็ดูพี่ให้พวกพี่ดูพิจารณาดูเอาพี่ นะ ก็ใครติชมก็ว่ากันไปเก๊แท้แล้วก็ว่ากันไปพี่อย่าไปคิดมากครับนะ อยู่ที่ความพอใจครับนี่ พระเราเอาพูดเรื่องพุทธคุณครับไม่ต้องถึงเป็น หลายๆล้านนะครับพี่นะเราก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอ่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผม นี่ครับโอ้โหพี่